แล้วทุกคนวันนี้เราก็จะมาแปลกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้มาแบบ ซื้อไอดีเกนชินนะครับ ก็ช่องเราแทบจะเป็นไอช่องที่ซื้อไอดีเกนชินละ ก็ ตอนนี้คือไอดีเกนชินนั้นเกิดความถี่นะครับ ก็อาจจะแบบงดเรื่องนั้นไปก่อน เราต้องพักกันไปก่อนครับ วันนี้เราจะมาพากย์นิยายนะครับ นิยายที่ผมแต่งเลยมังงะนิยายเนี่ย เรียกมังงะไม่ได้หรอก แต่เรียกนิยายได้ เพราะว่า ผมแต่งเองอะแต่งลงในDek-Dด้วยนะครับ ก็ลงไปใน description คลิปแรกนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาพากย์นะครับ นิยายเกิดชาตินี้พี่ขอเทพได้ไหม เรื่องเริ่มต้น กับหนุ่มขี้เกียจคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่าคิเสะเขานั้นเป็นคนที่วันๆไม่ทำอะไรมากนอกนอนเล่นเกมจนขึ้นชื่อว่าเก่งมาก วันหนึ่งเช่นเดิม แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่มีอะไรแปลกแปลกขึ้น เสียงฟ้าร้อง ตุบตับตุบตับ คิเสะนั้นได้เดินไปยังหน้าคอม คิเสะได้ พูดพร้อมกับนั่งเก้าอี้ เอาล่ะ วันนี้ทำธุระส่วนตัวดีกว่า เปิดคอมทันใดนั้นเอง จากฟ้าร้องก็กลายเป็นฟ้าผ่าเปรี้ยง คิเสะนั้นได้ตื่นขึ้นมา ที่ที่ไม่รู้จัก คิเสะได้มองไปยังรอบๆ หันซ้ายหันขวา คิเสะได้พูดขึ้น เชี่ย ที่นี่มันที่ไหนกันวะเนี่ย มีเสียงชายแก่ได้พูดขอโทษคิเสะ ชายแก่ได้พูดขึ้น เออ พ่อหนุ่มฉันขอโทษ ที่ทำฟ้าผ่าพลาดไปโดนเจ้ากำลังมีความสุข อามือลูบหลังคิเสะคิเสะนั้น คิเสะได้นั่งสตันไปสักพัก จนค่อยๆตั้งสติและได้ถาม กลับคิ เสะ นี่ตาแก่ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหน เอ่ยถามด้วยความมึนงง ชายแก่ได้ตอบกลับ พลางหันหลัง ให้ตอนนี้เจ้า อยู่บนสวรรค์ แต่ไม่ถึงเวลาตายของเจ้า ข้าก็เลยคิดว่า อยากให้เจ้า เลือกทางหันมาหาคิเสะ คิเสะได้เอ่ยถาม หมายความว่าไงให้ผมเลือกทาง ไม่ใช่ หมายความว่าไงให้ผมมีทางเลือก และมองชายแก่ชายแก่ได้ตอบกลับ ชูสองนิ้วขึ้น ข้ามีทางเลือกให้เจ้าสองทางไปเกิด ที่บ้านคนรวยมีชาติตระกูล เอานิ้วลงหนึ่งนิ้ว สองข้าจะให้เจ้าไปโลกพร้อมกับพลังไร้ขีดจำกัด แต่ไม่ใช่ว่าเจ้าจะเก่งเลย นายจริงจัง ข้าได้สังเกตเจ้า เจ้านั้นชอบเล่นเกม คิเสะได้ตอบกลับ ใช่ ผมชอบเล่นเกม แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเกม ได้ถามแบบมึนงง ชายแก่ได้ตอบกลับ ข้าจะให้พลังไร้ขีดจำกัดกับเจ้า แต่เจ้าต้องฟาร์มให้ตัวเองแข็งแกร่ง หันหลังให้คิเสะเลือกให้ดีล่ะ คิเสะได้คิดในใจ ในเมื่อเราอยู่ในโลกนั้นจนเบื่อแล้ว ขอไปอีกโลกละกัน อยากรู้ชะมัดว่าจะมีอะไรรออยู่บ้าง คิเสะได้ตอบกลับชายแก่ ผมขอเลือกข้อ2ตื่นเต้น ชายแก่ได้ตอบกลับ เจ้ามั่นใจแล้วสินะ หันมองหน้าคิเสะ พลังของเจ้านั้นจะไร้ขีดจำกัด แต่เจ้านั้นต้องฟาร์มให้ตัวเองนั้นแข็งแกร่งด้วยมือตัวเอง เอานิ้วแตะไปยังหน้าผากของคิเสะ พลางมีแสงไปยังจุดที่ชายแก่ เอานิ้วแตะ เท่านี้ก็เสร็จหน้าต่างเมนู นั้นจะมีแค่เจ้าเท่านั้นที่เห็นเวลาเรียกก็แค่พูดคำว่าเมนู คิเสะได้ตอบกลับเข้าใจแล้วยืนขึ้น ชายแก่ได้ตอบกลับงั้นเจ้าก็ถึงเวลาเจ้าต้องไปอีกโลกแล้ว ในที่แห่งนั้น ก็ยังมีสิ่งที่แข็งแกร่งรอเจ้าอยู่ขอให้โชคดี ก็ไม่ให้ตัวคิเสะพลางได้เลือก แต่ คิเสะได้เลือนลางหายไป ตอนที่2เกิดใหม่ นิยายเกิดชาตินี้พี่ขอเทพตอนที่2เกิดใหม่ หลังจากที่คิเสะนั้นได้รับพรจากชายแก่นั้น คิเสะก็ได้กลับมาเกิดในอีกโลกที่เต็มไปด้วยเวทมนต์และที่ คิเสะนั้นเกิดได้มีเสียงชายและ หญิงผู้เป็นแม่ และพ่อได้พูดขึ้นเสียงจากแม่ คุณคะเราจะตั้งชื่อ ให้ลูกว่าอะไรดีคะ ฝ่ายผู้เป็นแม่ได้หันไปถามฝ่ายผู้เป็นพ่อ ฝ่ายผู้เป็นพ่อได้ตอบกลับ พ่อขอนึกก่อนนะ ในระหว่างที่ฝ่ายผู้เป็นพ่อกำลังนึกชื่อให้กับเด็กที่เกิดมามีเสียงเด็กได้ตอบกลับเสียงเด็กตอบกลับคิสิบอบ มองหน้าพ่อและแม่แบบจริงจัง ฝ่ายผู้เป็นแม่และพ่อได้ตกใจ ลูกตัวเอง ที่เพิ่งเกิดมานั้นพูดได้ฝ่ายผู้เป็นแม่ คุณคะได้ยินไหมคะลูกเราพูดได้แล้วค่ะ หันไปหาฝั่ง พ่อ ฝ่ายผู้เป็นพ่อได้ตอบกลับลูกเราช่างวิเศษจริงๆเกิดมาไม่ถึงชั่วโมงพูดได้แล้วแต่ชื่อแปลกๆไม่เคยได้ยิน มาก่อนว่ามีชื่อแบบนี้ แต่ลูกเราชอบชื่อนี้เอาชื่อนี้ละกัน เดี๋ยวคิดเสขึ้น คิเสที่เพิ่งเกิด นั้นได้มองร่างตัวเองและคิดในใจ สรุปตู้ก็เกิดใหม่อยู่ดีไม่เอ้ยนึกว่าจะไปโผล่ เท่ๆเหมือนเรื่องอื่น ตอนนี้ทำตัวให้ไม่มีพิรุธดีกว่า คิเสได้มอง พ่อและพูดหิวหิวบอบ พ่อได้พูดกับแม่ แม่คิเสะหิวแล้ว เราควรให้เขากินอะไรดี อุ้มคิเสะหันไปทางแม่ แม่ได้ตอบกลับต้องให้ลูกกินนมสิ อุ้มคิเสะมาจากมือพ่อไว้ที่ตัก คิเสะได้คิดในใจ ฉันจะได้กินนมจากแม่สุดสวย น่ารักแบบนี้งั้นหรือ มันช่างคุ้มค่าจริงๆ ขอบคุณมากตาแก คิเสะได้ทำหน้าดีใจ แต่ไปยังฝั่งชนชั้นสูง ก็ได้มีเด็กที่เกิดมาพร้อมวันเดียวกับคิเสะซึ่งนั้นมีออร่าที่เปล่งประกาย ในโลกแห่งนี้พลังที่เกิดมาแบ่งแยกว่าผู้มีแสงหรือสีที่แตกกันออกไปเป็นตัวชี้วัดพลังว่าคนคนนั้นจะอยู่แรงอะไร ซึ่งเด็กผู้หญิงคนนี้ได้เกิดมาพร้อมกับแสงสีทอง มีสีทอง และมีเป็นพลังแรงสูงคือแรง S ค่าการแบ่งสี สีทอง S สีแดง A สีน้ำเงิน B สีขาว C คิเสะนั้นเกิดมาไม่มีแสงอะไรทั้งนั้น แต่เด็กบางคนนั้นได้รู้พลังตัวเองเมื่อโตขึ้นมา ตัดไปยังฝั่งชนชั้นสูง เสียงคนรับใช้คุณนายคะ เด็กคนนี้มีออร่าเปล่งประกายดังแสงมากเลยค่ะ เสียงผู้เป็นแม่ได้ตอบกลับคนใช้ ใช่แล้วเด็กคนนี้ เธอมาพร้อมกับพรสวรรค์ เป็นเด็กที่น่ารักจริงๆ ฝ่ายผู้เป็นพ่อได้เข้ามาดู เด็กสาวที่เพิ่งเกิดและได้พูดขึ้น เด็กคนนี้ช่างงดงาม มองดูเด็กหญิง ผู้เป็นแม่ได้พูดกับพ่อ ฉันจะตั้งชื่อให้กับลูกว่าอาเชีย แปลว่า ความหวังและชีวิต ลูกหัวเด็กผู้หญิงเป็นมา ฝ่ายผู้เป็นพ่อได้ตอบกลับ ชื่อนั้นก็ไม่เลวนะ ถ้าไปยังฝั่งคิเสะได้นอนสบายใจหลังจากดื่มนมแม่ คิเสะหลับสบายจังเลยแบบนี้ นอนอมยิ้ม แม่ดูสิคะนอนสบายใจเลย งั้นเราก็นอนกันดีกว่าค่ะ จุ๊บหน้าผากคิเสะพอได้สิ งั้นเรานอนตามลูกกันเลยดีกว่า ตัดมารุ่งเช้าคิเสะนั้นได้หายไปจนจากที่นอนพ่อกับแม่นั้นตกใจมาก ได้ตามหาคิเสะจนได้เจอคิเสะแม่ ลูกนั่นทำอะไรน่ะ มองดูแบบตกคิเสะแบบตกใจ